มาค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่เจ๊ปิ๋มจะพาน้องเป็นปื้มไปโรงพยาบาลที่ขอนแก่นนะคะ ทุกคนเป็นคลิปเก่านะคะ ก็คือตัดไว้แล้วแต่ไม่มีเวลาลงเสียงนะคะ คลิปนี้ก็คือเราออกมาบ้านสวนช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะคะ ช่างกิจก็ออกมา2 รอบแล้วก็คือมาย้ายท่อซีเมนต์ช่างกิจอยากจะเลี้ยงปลานะคะ ปลาที่จะเลี้ยงก็คือน่าจะเป็นปลาสวยงามปลาหางนกยูงนะคะ แต่เห็นหลายท่อนะคะที่ช่างกิจย้ายมาก็คือรอติดตามชมนะคะ ทุกคนว่านอกจากปลาหางนกยูงแล้วช่างกิจจะเลี้ยงปลาอะไรอีกนะคะ ทุกคน แล้วก็มาต่อด้วยนะคะ ทุกคนต้นโมกของเราที่มี4ต้นได้จากงานเกษตรนะคะ ตอนนี้ก็โตเต็มกระถางแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ น้ำเวลารดใส่กระถางนะคะ วันสองวันนั่นก็คือไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกคนช่างกิจก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายลงดินนะคะ ก็ยังไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะตำแหน่งแค่ย้ายออกมาด้านข้างนะคะ ทุกคนบรรยากาศรวมๆวันนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะคะ ทุกคนลมนี่นิ่งนะคะ แต่ว่าอากาศนี่ก็เย็นสบายนะคะ ทุกคนไม่ได้ร้อนอบอ้าวนะคะ นี่แหละค่ะท่อซีเมนต์ที่ช่างกิจเอามาวางไว้ก็เอามาวางไว้ตรงข้างหน้านี่แหละค่ะแล้วก็เติมน้ำทิ้งไว้นะคะ ก็ปล่อยให้ช่างกิจทำงานไปนะคะ ทุกคนส่วนเจ๊ปิ๋มก็จะมากวาดใบไม้ตรงซุ้ม ไม้เลื้อยของเรานะคะ ใบไม้ส่วนใหญ่ที่หล่นร่วงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นรัตดาวันนะคะ ส่วนต้นเหลืองชัชวาลนี่ใบไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็คือเลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็มาต่อด้วย รดต้นไม้รดพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝนจะทิ้งช่วงนะคะ แล้วก็ระหว่างรดน้ำไปก็ชื่นชมผลผลิตของเราไปนะคะ ทุกคนความสุขเล็กๆที่ได้ดูแลนะคะจวดจาดฟาดแปดนะคะ ทุกคนแป๊บเดียวตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ของเจ๊ปิ๋มก็เริ่มออกทำงานแล้วนะคะ ทุกคนจนลืมไปเลยนะคะ ว่าตรงซุ้มเราก็มีไฟระย้าไฟดวงเล็กๆ ตรงซุ้มนะคะ ทุกคนเพราะว่าใบไม้ เครือไม้นะคะ ทุกคนคือเติบโตเร็วมากปิดบังตรงหลอดไฟนะคะ มาวันนี้ก็เลยถือโอกาสเก็บบรรยากาศนะคะ ไฟแต่ละจุดนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรามีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะ ทุกคนแต่ไฟที่เห็นตรงบ้านสวนของเราที่เห็นทั้งหมดสว่างๆนี่ก็คือเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟที่มาจากการใช้ของชุดนอนนานะคะ เรายังไม่ได้เปิดใช้ไฟฟ้านะคะ ทุกคนถ้าเปิดใช้ไฟฟ้าของเราแล้วก็คือจะสว่างมากกว่านี้นะคะ ต่างคนต่างแยกกันทำงานนะคะ ระหว่างนี้เราจะไปเดินหาช่างกิจกันค่ะทุกคน แล้วก็มาดูผลงานของช่างกิจนะคะ ต้นโมกก็ย้ายเสร็จนะคะ แล้วก็ต้นไม้เศษวัชพืชเศษอะไรข้างบ้านช่างกิจก็เคลียร์หมดแล้วนะคะ ทุกคนดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลยค่ะ